สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนรักเกษตรทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเราก็จะมาเบิ่งถั่วพูม่วงนะครับที่ปลูกไว้ นี่ก็ถ่ายเบิ่งครับการเจริญเติบโตของมันนะครับ ถั่วพูม่วงนี่มันจะเป็นฝักที่ใหญ่ครับหวานกรอบพร้อมครับนี่เห็นบ่ครับนี่ฝักจั่งซี้ครับยาวเป็นฟุตเด้อครับนี่ยาวเป็นไม้บรรทัดเลย แล้วก็เปอร์เซ็นต์การออกดอกออกผลมันนี่โอ้ดกครับเนี่ยดกมากเลย ก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับคันผู้ใดสนใจเมล็ดพันธุ์หรืออิหยัง ก็ติดต่อเข้ามาไว้เด้อครับ มันมีเวลาก็จะจัดการ ขายหรือส่งให้นะครับให้เบิ่งครับ เนี่ยตัวนี้ ถ่ายจากอันนั้น ต่อมาประมาณมื้อหนึ่งนะครับเนี่ยมื้อหนึ่งจากที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็นช็อตๆให้เบิ่งนะครับ อันนี้ผ่านมาอีกมื้อที่สองครับเห็นบ่ฝักมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นมันจะมีฝักน้อยครับนี่ยาวครับนี่ ตัวที่ออกก่อนนี่ยาวเป็นไม้บรรทัดเลยครับยาวเป็นฟุตเลย กะถ่ายเบิ่งเนาะครับวิวัฒนาการของมัน ทั้งหมดนี่มันต้นเดียวนะครับนี่ ลองปลูกเบิ่งปลูกไว้ 3-4 ต้นแล้วครับปลูกอยู่คนละฟากนะครับแต่ว่าต้นเนี่ย เป็นต้นที่อยู่ข้างหน้านะครับกะถ่ายให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับมันจะเนี่ยเห็นบ่ครับผ่านจากตรงนั้นมานี่ เห็นบ่ครับมันจะฝักยาวเป็นฟุตเลยตัวนี้ผ่านจากตรงนั้นมาอีกประมาณ2มื้อครับเนี่ย มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นครับเห็นบ่ครับงามเป็นไม้บรรทัดเลยครับเนี่ยฝักใหญ่หวานกรอบครับแซ่บครับ ถ่ายเบิ่ง เห็นบ่ครับใหญ่หวานกรอบ แซ่บครับแล้วก็สวยงามพร้อมครับฝักค่อนข้างจะดกครับเพราะว่าปลูกนี่ก็ บ่ได้ใส่หยังให้มันเด้เนี่ยครับก็ปลูกรดน้ำธรรมดาเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ เนี่ยมันก็จะเริ่มใหญ่เห็นบ่ครับฝักมันเริ่มใหญ่ ใส่แค่ขี้ไก่ครับใส่ขี้ไก่ให้มัน ขี้ไก่ที่มีแกลบมีหยังเนี่ยโรยให้มันพอจักหน่อยแล้วก็รดน้ำก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันครับบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ยครับเห็นบ่ครับ งามครับ มันก็จะเริ่มใหญ่ คันเราปลูกดีๆมันก็สิ ฝักใหญ่ฝักยาวกันนั่นปลูกดีๆหมายถึงว่าให้ฝุ่นให้ปุ๋ยมันสมควรนะครับแต่เน้นอินทรีย์นะครับใส่ขี้ไก่ขี้หมูขี้ควายของเรานี่แหละ แต่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังครับเห็นบ่ครับ รีวิวให้เบิ่งคันไผสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้เด้อครับนะแต่ว่าชุดนี้กินไปหลายเติบแล้วครับแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็ จะเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกนะครับแล้วก็เหลือนั่นก็ จะได้ขายพร้อมครับเนี่ยเห็นบ่ครับสวยงามมากเลยครับเห็นบ่ครับ ถ่ายเบิ่งครับสวยๆ หลังจากนั้น3มื้อนะครับเห็นบ่ครับ เนี่ยครับ นี่คือล่าสุดนะครับ ที่ถ่าย หลังจากที่ถ่ายตรงโน้นไป นี่ประมาณ 6 มื้อครับเนี่ย หลังจากนั้นเห็นบ่ครับ ฝักมันจะหลายมากเลยครับ เห็นบ่ กำลังใหญ่ กำลังแล้วก็ขึ้นมาอีก ที่จริงใบมันจะหลายกว่านี้ แต่ว่าเพื่อเฮ็ดให้หมากมันใหญ่เนาะครับ ใบที่มันบ่จำเป็นก็ลองตัดๆ ออกเบิ่งนะครับ แต่งให้มันสวยนะครับ เห็นบ่ มันจะสวยงามมากเลยครับ ดกพร้อม ต้นเดียวเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี่ ซุมที่มันแทงยอดออกไปอีก มันก็จะมีดอกมีหยังออกมาหลายครับ นี่เห็นบ่ครับ ถ่ายเบิ่งเห็นบ่ครับเนี่ย ต้นเดียวครับ มันแตกขึ้นมา มันก็สิแตกง่าแตกแขนงนะครับ เห็นบ่ ถ่ายเบิ่งว่านี่คือเหง้าเดียว ส่วนข้างหลังน่ะก็ปลูกรวมๆ กันเนาะครับ ก็มีแตงนะครับเนี่ย ปลูกแตงปลูกหยัง อันนี้ก็ปลูกไว้ตรงข้างหน้านะครับ ให้เบิ่ง ส่วนที่มันใหญ่บ่ครับ เป็นไม้บรรทัดยาวมากเลยครับเนี่ย ฝักใหญ่ยาว นี่ยังบ่ทันโตเต็มที่นะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้หยังให้มันจักหน่อย มันก็อลังการแม่นบ่ครับ ดกครับ เห็นบ่ ปลูกติดกับแตงนะครับ ข้างหลังก็เป็นป่าแตงนะครับ ก็ปลูกไว้กินนะครับ เหลือกินก็ขาย แต่ว่าอันนี้ก็ส่วนที่เหลือทั้งหมดนี่ก็จะเก็บเม็ดพันธุ์ไว้นะครับ เพื่อปลูกให้มันหลายกว่านี้ครับ เพื่อจะเฮ็ดขาย ส่วนเมล็ดพันธุ์มันก็สิเก็บไว้มีขายเด้อครับ คันสนใจก็ติดต่อเข้ามา แต่ว่านี่ที่ถ่ายให้เบิ่งก็ถ่ายเพื่อให้เบิ่งความสวยงามนะครับ หลังจากถ่ายให้เบิ่งมื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ห่างกันแค่ประมาณ 8 มื้อครับ เนี่ยจากคลิปแรกที่ผมตัดต่อใส่กันนะครับ จนมาถึงตรงนี้ เห็นบ่ครับ ดก อันนี้ถ่ายตรงไกลๆ ให้เบิ่ง คันไปเบิ่งใกล้ๆ นี่จะรู้ว่า โอ้ ฝักใหญ่ยาวมากเลยครับ คันว่าเราปลูกดีๆ พรวนดินให้มันดีๆ ใส่ขี้เป็ดขี้ไก่ให้เหมาะสมนะครับ ข้างหลังก็มีบักแตงเห็นบ่ครับเนี่ย กำลังดกเลยบักแตง เดี๋ยวสิถ่ายรีวิวสวนบักแตงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่รักการเกษตรมักปลูกมักหยังนะครับ ก็เบิ่งไว้ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางว่า เออ เราปลูกพวกนี้มา เออ หนึ่งเราได้กินนะครับ เหลือจากกินแล้วเราก็ค่อยขยับขยายว่า เออ สิได้ขายได้หยังบ่ เห็นบ่ครับ สวย ฝักใหญ่ยาวนะครับ เบิ่งแล้วก็เพลินครับ แต่ที่นี่รสชาตินี่สุดยอดครับ นี่หวาน หวานกรอบมาก เห็นบ่ครับ ยาวเป็นไม้บรรทัดเลยครับ ตัวที่มันยาว ส่วนนี้ก็ยังบ่ทันโตเต็มที่นะครับ